สวัสดีงามๆครับ พี่น้อยมาเก็บผักละ วันนี้ จะเก็บไปใส่แกง แกงนอนไล่นะครับเนาะ มาเก็บเอาบ้านไปเลี้ยงแอนเนี่ย งามขันหนัก อ่อนๆเลยครับวันนี้มีแกงนอนไล่ <coughs> แกงนอนไล่สดๆเลยนะครับ แต่ว่าพี่น้อยได้นอนไล่มานะครับเนาะ ห้าสิบกว่าโลนะครับ ใครอยากกินแกงนอนไล่สดๆผักละสดๆแบบนี้มานะครับเด้อ ร้านพี่น้อยพร้อมยินดีต้อนรับครับ เปิดร้านสิบโมงครึ่งถึง สองทุ่มนะครับเมื่อเดียวนี้เนาะ นะครับ มาเก็บวัตถุดิบ สดๆเลยครับ อันนี้เป็นนอนไล่นะครับ พี่น้อยได้มาสดๆตะวานี่นะครับเนาะอันนี้พี่น้อยจะแกงครับ ไปเก็บผักละมาตะกี้เนาะครับเนาะแกงนอนไล่ตุ๊บล้ำๆครับ อ่ะตั้งน้ำไว้ครับตั้งน้ำไว้ถ้า เจ้ามาพี่น้อยยากหลายสิ่งหลายอย่างเนาะอันนี้ก็จะคั่วโหนะครับเนาะอันนี้ก็กำลัง ต้นฮังเลอยู่ครับ แกงฮังเลวันละสาวกิโลนะครับเนาะ หน่อไปแกะไปปอกมาเรียบร้อยครับเดี๋ยวพี่น้อยจะบุบมาลูบบุบมับเนาะครับเนาะขากล้องขาตั้งกล้องพี่น้อยไปได้มีครับ ลุ เดี๋ยวพี่น้อยง่ายครับแล้วก็ถ่ายเขาบอกเป็นอย่างอย่างเอาเนาะครับเนาะ ฝนก็ตกกวนกวนครับช่วงนี้ ตุ๊บลมมุมมับเลยครับ วันนี้พี่น้อยจะไป แกงไปสู่แม่เลี้ยงแอนเนาะครับเนาะ ไปขอบคุณเปิ่นเปิ่นไปเก็บผักละบ้านเปิ่นว่านะครับช่วงนี้ มันมีน้ำใจกับเฮาก็มีน้ำใจกับเปิ้ลเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะแกงลำๆไปให้แม่เลี้ยงแอน แกงนอไร่นี่มันปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ คนบ้านเฮาก็ดูธรรมดาธรรมดาเนาะครับได้กินมันเนาะถ้าเป็น คนตามบ้านเฮาไม่เดียวนี่เป็นเข้าป่าเข้าดงไปเลอะไปเต๋อบ้านเฮานะครับเนาะแต่ทางเพศมันหายากครับ ว่าจะเอาขึ้นรถขึ้นลามาได้กับพอโม พอข้าวพอนี่แหละครับ ฝากรถทัวร์มาเนาะครับเนาะ อันนี้พี่น้อยได้ เป็นนอของชลบุรีนี่เลยนะครับเป็นนอสดๆเลย นอไหลบ้านเฮาบ้านเฮานี่แหละครับ คนทางบ้านเฮานี่ก็ให้ไปแตงออกกลางหลังแล้วก็ <laughs> กรุงเทพอยู่ชลบุรีได้กินแกงนอนไล่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับเนาะ สดอันนี้ผมเอามาแบบสดๆเลยนะครับ อ่าตบไป ทุบแล้วล่ำกับบหันตีนเนาะครับเนาะ เอามา อารมณ์มุมมับ อ่าเรียบร้อย อ่าได้ประมาณนี้ครับ จะเริ่มพ่องตั้งห่างๆมันเขาก็จะเริ่มเอาจะได้หั่นตีนหั่นตอนมันครับอันได้แล้วแล่แล้วแลด แล้วล่ำมาหั่นตอนกับล้ำนะครับเนาะเดี๋ยวไปต้มกันเลยครับต้มมันเหมือนน้ำเดือดพอดีครับ มาใส่เลย ครับ ต้มละไว้นี่ก่อนครับต้มให้มัน หวานก่อนนะครับเนาะอันได้มันหืน นี่ก็พี่น้อยจากกัวโหครับ นี่ก็เป็นแกงฮังเล พี่น้อยขายวันละสามกิโลนะครับเนาะหมดแล้วหมดเลยครับ แกงฮังเลบ้านเฮา หมดแล้วหมดเลย ไปตำน้ำพริกกันครับ ใส่กะปิใส่กระเทียมหอมแดง นี่ก็พริกสดตำครับ เดี๋ยวน้ำห้าใส่เอาเนาะครับเนาะ พริกใส่เลยครับ ตะไคร้ใส่ตุ๊บไปสักหัวครับมันจะได้หอมนะครับเนาะ ขาดไปได้กับน้ำน้ำปลาร้าครับอ่า แกงนอกไปได้ใส่ห้ากับถึงบะลำแล้วครับ ก็แล้วแต่คนมักผมกำบางคนเป็นบ่กินนะเนาะครับเนาะ กินเป็นกับบัใส่ เอาละไว้ตัวนี้ก่อนครับ เอามีเห็ดใส่เห็ดไปตัวครับ พี่น้อยพี่น้อยมีแกงผักละใส่เห็ดอยู่ขายอยู่แล้วนะครับเนาะเห็ดก็เลยไปเลอะไปเตอครับ เห็ดขอนนะครับขาดไปได้นะครับเนาะเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนู เดี๋ยวเติมน้ำน้อยน้ำแห้งครับ โอ้บรรยากาศ ท้องฟ้าเป็นน้ำแจ๊ะแมะไว้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่พี่น้อยจะไปหึ้งหอย วันเสาร์วันอาทิตย์วันหยุด อยากจะกินยังประสงค์สิ่งใดก็ เอิ้นบอกไปหน่อยได้ครับพอตูนไปหน่อยงามทานเลยนี่แหละครับดู อยากกินแกงตุ้นใส่ปลาก็มาเลยอยากกินตำบะเขือ สดๆเลยครับนี่ พี่น้อยปลูกคนเดียวนะครับเนาะปลอดสารพิษครับร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่ขี้หมูขี้ไก่นี่แหละครับนี่ เป็นปุ๋ยเนาะ ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ครับงามผ่องบางงามหลาย บอกเก้าตูนตัวครับ นี่เป็นได้ก็ใจปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ตัวนะครับเนาะ เขือส้ม ปลูกอย่างได้ที่เราได้ใจได้สอยนะครับเนาะในร้าน ลดต้นทุนไปได้หลายครับ อันนี้กับป้าน้อย ผักแกงแค่นี่ไม่ได้ซื้ออย่างแล้วครับ พอมันขึ้นมันป้าน้อยแล้ว โอ้พอแบบ สองสามวันนะครับใหญ่เร็วขนาด นี่ มะเขือหำมา ลายเพศก็มีเงาใบเงาบด ดูโอ้พอมันยาวนะพี่น้องครับเป็นซอกป่ายวะ พอมันน้อยพี่น้อยเนาะดกขนาดพี่น้อยเก็บได้ทุกวันนะครับนะครับ เก็บลวกกับน้ำพริกน้ำพง น้ำพริกตอนอต้มอย่างมีหม้อนะครับ วันเสาร์ที่จะถึงนี่พี่น้อยพี่น้อยสั่งสั่งจิ้นควายมาจากอำเภอพานบ้านเฮานะครับ นะครับ สั่ง ส่งทางรถควบคุมความเย็นมานะครับเนาะ แต่อยากกินลาบควาย ไม่ได้กินเมื่อหลายปีบ้านจองก็ไม่ได้กลับ ก็แวะเวียนมาเด้อครับเด้อ วันเสาร์มีจิ้นลาบจิ้นควายแน่นอนครับ พี่น้อยให้คนไปจัดส่งจัดหามาให้เรียบร้อยนะครับเนาะ มาตามมาเก็บผักหอมแย่ครับเดี๋ยวจะเอาไปแกงใส่หน่อไม้เนาะครับเนาะ พี่น้อยหวานไว้นี่นะครับเด้อนี่ไปกำก่อเมือง ใครใครได้ มาขอบพี่น้อยไปปลูกสักต้นกับปันเลอร์แล้วครับ นี่ครับหอมแย่ พยายามหวานอย่างที่มันได้กินได้ใจนะครับ หอมแย่ทั้งนั้นเลย มันได้ขึ้นสักต้นกับปันเลอร์แล้วครับ มะนาวก็ออกเม็ดออกหน่วย หล่นอยู่แต่เนี่ยเนาะครับเนาะ ไปไปแกงนอกันครับเดี๋ยวน้ำนอจะแห้ง อันนี้น้ำปูครับน้ำปูไม้ปีนี้นะครับเนาะ ใส่เข้าไป รีบพักรีบสั่งนะครับเด้อจะหมดแล้วเด้อครับเด้อน้ำปูใกล้จะหมดจะเสี่ยงแล้ว สะดวกมาที่ร้านก็ได้นะครับจะได้ไม่ต้องเสียกระทรงนะครับเนาะ เครื่องโลสามร้อยบาทครับ จะทักในข้อความเพจก็ได้นะครับเนาะใส่น้อยเดียวครับดำติ๊กเลย โอ้เริ่มเหมาะละ ปรุงรสไปตัวครับ ปรุงชูรสไปให้น้อยชูรสดีไปให้น้อย ใส่กันลำแล้วครับ เดี๋ยวพักละพักนี่มาใส่ไม่รู้ครับไปเฮ็ดซุปเฮ็ดเปื่อยก่อนนะครับเนาะ มันประจืดประจางอย่างแล้ว อ่ะอย่างก็ลำมันก็พักไผ่ครับ พักไผ่เออพักไผ่ว่ะคือเติงหาลาบผมอันนี้จะเป็นผักหอมแย่นะครับเนาะ ผักหอมแย่ที่ปลาไปเก็บตะกี้ครับ เนี่ยผักละผักแค ใส่ไป มันตึงลำกว่านี้ผมมีแหมแล้วพี่น้องครับ แกงนอนไล่สดๆเลยครับ อ่าอยากกินแบบนี้แกงนอนไล่ตุ๊บแบบนี้ แวะเวียนมาอุดหนุนพี่น้อยได้นะครับเด้อ สดๆเลยครับแต่ว่าพี่น้อยตะคืนเนาะประมาณสักทุ่มสองทุ่มพี่น้อยไล่สดเธอพอนะครับเนาะ นะครับเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณที่มาอุดหนุน พี่น้อยที่ร้านนะครับเนาะขอบคุณที่อุดหนุนพี่น้อยสินค้าพี่น้อยทางออนไลน์ แล้วปะกันครับแล้วปะกันที่ร้านสวัสดีครับ นี่กระทอดกับปู แกงฮังเลนี่เนี่ยวันละสามโลนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ นะครับ แกงฮังเลว่า เคี่ยวมันเมินใจเวลาครับ เคี่ยวสามสี่ชั่วโมงนะครับจนจะนุ่มจะนุ่มจะเปื่อยนะครับเนาะ